สวัสดีคน YouTube แล้ววันนี้กูอยู่ช่องบ้านระเบิด มาอืออือไม่โดน ใจเย็นเออ ใจเย็นไอ้ ใจเย็นไอ้อืมอืมอืม อืมกูก็อยากยิงนะแต่กูไม่มีลูกโอ้ชิต อย่าอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ ทอกอัพ อืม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 อ่าแม่งเลย อดเท่เลยกูอืมอืม ในคลิปนี้แม่งจะไม่มีอะไรทั้งนั้นนอกจากสแปมปุ่มสี่เหลี่ยมเพราะกูไม่มีลูกโอ้ชิต อ้ออ้อเฮ้ยอ้า ไปรีบดีดกูได้รีบตัวแตก โอ้อ่ะเออแม่งเอ้ยอยากรู้กูตลกไหมกูไม่แตกไอ้เปรต อือ อือเออ นี่แม่งน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ห่วยที่สุดในชีวิตกูแล้ว อืมอืมอ่ะเออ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 อ่ะเออเย็ดแมม กูลืมไปกูจอก็หน้ามาเลยกูอือกูเออเออเออ เออ วันนี้กูจะไปถึงไหนไหมเนี่ย อืออือ ลบ อืมอืม ไอเชี่ยกูลืมไปเออเมื่อกี้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ครอกอัพ อึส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 อึอือ อืออือ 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 อย่ามาทำแบบนี้เออเออเออยิดเหมียม ชิบหายแล้ว ใจน้อยเออ ใจเย็นไอ้โอ้ติดมุมอีกครกอัพแม่งอือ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  อัพ เออไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นครับ ไม่เกิดมันไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น อืม อย่า อืมอืม อืมอืม เออเออ กูจะชนะมึงไหมเนี่ย เออ ถ้าเป็นเดย์ปกติกูทื่อมึงได้ไปนานแล้วเผื่อใครไม่รู้ครับกูเซียนเด็ก มาสไรเดอร์เด็กอะไรกูเซียนสุดแล้วในเกมนี้ ในซีรีส์หลักมาสไรเดอร์เดรกแม่งชีวิตโคตรรันทดเลย แม่ง กากสุดๆโคตรกากเผลอๆมันกากกว่าเวิร์มอีก แต่ในเกมกูบอกเลยกูเซียน แต่สักวันหนึ่งผม เอ่อได้เป็นหนึ่งหนึ่งกับยูทูบเบอร์สักคนหรือแค่เพื่อนกูใช้ตัวนี้แหละ เพราะกูเก่ง แต่ตอนนี้กูไม่มีลูกกูสแปมท่าเดิมเลยเออ เออเออเออ มา คล็อกอัพ อืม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 ต่อยเด็กเตะผู้หญิงแหละเรื่องถนัด อืมอืม อะไรสำหรับคนที่กำลังเบิ่งอยู่แล้วสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมจะบอกคุณว่านี่คือช่วงที่บักเจ้าของช่องแม่งลีลาไม่ยอมจบสักทีแต่พอแม่งจะจบแม่งก็เสือกโดน combo สิบสามฮิตกับ ulti จนเลือดมันเหลือเท่าจิ๋มหมาแต่แม่งก็พลิกกลับมาชนะได้ด้วยการสแปมสี่เหลี่ยม แบบโคตรน่าอนาถผมจึงตัดช็อตนี้ทิ้งแม่งเพราะกูรับบ่ได้อะไรกูบ่นเยอะแล้วไปดูคลิปต่อเลย กูลืมไปท่านี้มันโอ้กูลืมไปท่านะมันใช้ปืนเออ อืมอืม ลบ ลงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม เนื้อสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมลงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็เออไม่ได้ อืม กูลืมอีกแล้วอ่ะตีอะไรคุณผู้หญิง อะไรคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับเออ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  โอเค อือเอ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 ออ่า Cock up motherfucker อืออืออือ oh shit อืออืออือเอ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 อกูเกลียดคอนเทนต์นี้ เออ แม่ง challenge อะไรไม่ challenge challenge ปืนไม่มีลูกไอชิบหายและกูจะสู้ยังไงล่ะป่าที่นี่ฮะ เออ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  เออเออ เออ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  เออเออ จบ ไปตัวต่อไป อะไรรอบนี้ดีหน่อยได้เจอคนบ้านเดียวกันไม่ลองหรอก เออ ผมไม่ได้จะลุ้นผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้จะเล่นมุกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ กูเสียงเพี้ยน อายอายใจเย็นอายเออเออ cock up ไอ้เปรตอือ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  อือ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  อืมอืมอืมเออเออเอออ่า หนึ่งสองสามสี่ คือไร max time cock up แม่งไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไรไอ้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  easy พอกู cock up เชื่อเถอะถ้า ใช้ถ้าทั้งใช้ปืนไม่ได้แล้วยัง cock up ไม่ได้บอกเลยโอ้ยคอนเทนต์นี้แม่งจะเป็นอะไรที่เหี้ยมากๆและ challenge นี้แม่งน่าจะเป็นโอ้ shit โอ้ และนี่ก็น่าจะเป็น challenge ที่โคตรยาก ตอนแรกๆมันไม่ยากหรอกแต่หลังๆอะยากแน่นอน หลังๆกูต้องไปเจออะไรล่ะได้ผมเดานะแต่ผมไม่เจอโฟเซก็น่าชาโดว์มูนหรือไม่ก็เมเทโอ ตัวสุดท้ายในด่าน เอ้ยในโหมด อาร์ เค มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อืมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออเออเออ จอบอ มา อือโอ้ชิตอ่าไอใจเย็นได้อืออืออือ อืมอืมอืม อืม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 เออแม่งบล็อกมาเลยเออเออเออ นี่ขนาดกูสู้กับบอทนี่กูแค่สู้กับบอทโหมด hard เองนะถ้ากูไปสู้กับคนจริงนี่กูจะไม่ตัวแตกเลยแล้วโอ้โห เออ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  ไอ้ใจเย็นได้ เอ้ยคอกโอ้โหโอเค อาเจียมกดทันนะแต่ขอไม่กดดีกว่าเพราะถ้ากดกูใช้ปืน แล้ว challenge ก็จะจบ เออ ไอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โห กูฆ่ามึงเถอะโอ้ยคอนเทนต์นี้จะแม่งจะได้จบสักที อ่า กูปืนไม่มีลูกยังไม่พอใช่ไหมมึงต้องสองหนึ่งกูอีกเออเออ เออเฮ้ คอกอัพไอ้เป็ด จุดไม่ต้องเรียกเพื่อน เออเอออ้าวเฮ้ยเออ เออ เออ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 กูเกลียดคำโบนี้เออเออ อืมอืมเอาเอออ่ะ กูแพ้แน่ ไอ้ไอ้ใจจะได้ใจจะได้อย่าเพิ่งใจตีไอ้ใจตีไปไปแล้วไอ้ผมอยู่บนอากาศนะไอ้ เอาชิด ชาร์จ ชาร์จแล้วถอยชาร์จแล้วถอยโอ้โอ้เออ เออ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 โอ้ชิต เออเออ เออเออเออเย็ดแมว คอกอัพมึงบล็อกกูไม่ได้แล้วมึงเอ้ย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 อือ เออ เออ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  เออเออ จบสักที ดาคาบุโตะ บักขี้กอบโอ้ใจจะได้เออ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  ลบ ทำไมวะเออ เออ ชา โดชิโอโอโอ โอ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  โอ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  โอโอโอ้ยโอ้ยเนาะ เออเออ เออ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  เออเออ เออเออคอกอัพโอ้ชิบหายละ ชิบเอ้ยคอกอัพทันโว้ย ตูดแหกไปมึงอะ เอาสองทำไมรอบนี้มันง่ายปกติวะสงสัยไม่โดนโอ้สงสัยไม่โดนลุมมันเลยง่าย ใจได้ใจเขาได้โอ้ โอ้โอ้เย่โอ้เย่มาฟังก็อ่า เอ้ยสไตล์การพูดของผมอาจจะน่ารำคาญนิดนึงแต่นี่แหละคือผมอือ เออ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  เออเออโอ้ยหนอ ทำไมกูต้องมา challenge อะไรแบบนี้ด้วยวะ ตอนแรกผมกะจะเอา ตอนแรกผมกะจะเอาแบบ เอ่อมาสไรเดอร์เด็กปืนไม่มีลูกโดนตีเริ่มเกมใหม่แต่พอได้มาเล่นจริงโอเคกูรู้แล้วนั่นเป็นไอเดียที่โง่มากๆและกูโดน ulti ถ้าถ้าผมเล่นแบบโดนโดนตีเริ่มเกมใหม่นะกูบอกเลยคลิปนี้มันจะยาวเป็นชั่วโมงอะ เพราะนอกจากผมจะเล่นได้โคตรกากแล้วกูยังใช้ปืนไม่ได้เลย ซึ่งมาเฮียมาก แล้วก็กูเตก ขอกับเออเฮขอกอัพสีฟ้า อืมโอเคถ้าขอกอัพได้แล้วอะไรอะไรมันก็จะง่ายลงครับเชื่อผม Ultimate Make โอเคไม่ได้แล้วเออเฮ้ยเออเฮ้ย เออเฮ้ยเออเฮ้ย เอาใครแม่งทำแบบนี้คอกอัพ แม่งเลย เออ เอาตีโอ้ เย็ดแหนมหัวโตชาเบรด เออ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 โอ้ อย่าโอ้โอ้กูจบแล้วกูจบแล้วโอ้ อ่าและด้วยอำนาจของเครื่อง พี เอส พี กูมีเงินไม่จำกัดเพราะงั้นกูหยอดเหรียญเล่นใหม่ได้เรื่อยๆเงี้ย เออ รู้สึกโคตรชั่วเลยเออแต่เพื่อคอนเทนต์และเพื่อคลิป กูทำได้เออ อือ ไม่ใช่อะไรหรอกแม่งตั้งกี่สัปดาห์แล้วก็ไม่รู้ให้คนดูค่อยดูคลิปดีๆหน่อยเถอะไม่ใช่คลิปดีๆคลิปยาวๆ เออเออ ขอกับ อืมอืมอืม อืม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  เออเออเอาเฮ้ยเออเออ เออเออเออ นั่นเป็นอะไรที่โง่มากเออเออเออ เออเออเออแม่งแล้วยึดแม่มกูคอกอัพก็ได้ปะ มึงปกกูไม่ได้แล้ว อืมอืมอืม ย่า อะไรมันเกตเต็มเพราะงั้น เพราะงั้นถ้าเกิดว่าช่วงไหนผมขยับตัวไม่ได้แม่งอันตีกูเลยไงพูดทางการครับแม่งอันตีกูแต่กูนอนอยู่เอ้ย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 เออเออเออเอ้ย อืออือ ไอ้ใจได้ ต้องใช้สมาธิครับต้อง log in ต้อง log in อืม ต้อง log in เอ้ย เออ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  เออ เออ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  Climax time clock up อืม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  มันไม่ตาย เออ อ่า ตายสักทีเถอะ เออ เดิมเลย ต่อไปกาเลน ฟังจากเสียงเพียงแล้วนี่ไม่ใช่ตัวสุดท้าย แต่น่าจะเป็นตัวก่อนสุดท้ายโอ้ยเออเหอะ คนคอเหมือนกันน่าจะคุยด้วยกันได้นะเพื่อน อืม อืมเออเออ เออเหอะ เออ เอาเฮ้ย เออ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 อย่าอย่าอย่าครอกอัพอ่า อ่า คอกโอเวอร์เออเออ เออเออ เออเหอะลบ ปล่อยแม่ม เออเออกูลบ อืมอืมหายใจได้ชาร์จคอกอัพเออเหอะคอกอัพไปทันคอกอัพมาเตอร์ฟักเกอร์เออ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  อืมอืม ลบ ปล่อย เออโอเค โอ้ ไม่ยากแต่ทุลักทุเลชิบหายเลยแม่งเอ้ย ไม่ยากแต่ทุลักทุเลชิบหายเลย อ้าวเอ้ย เมื่อกี้กูกดสี่เหลี่ยมไม่ติดไม่ใช่สี่เหลี่ยมดิเออสี่เหลี่ยมถูกเลยเฮีย กูเกือบเลขสี่เหลี่ยมมาสามเหลี่ยมในเย็ดแม่โอ้ โว้ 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 ใจได้ ใจเย็นครับไอ้ คนคอเหมือนกันคุยกันได้นะไอ้เดี๋ยวคนคอก็ไปคุยภาษาอีสานนี่ อะไรผมคุยภาษาเหนือเอ้ยไม่ใช่ดิภาษาใต้ไม่เป็น เอ่อ ใจเย็นเย็นนะปีบ้า กูโดนคนใต้ด่าแน่นอนตรงเนี้ย อะไรใจก็ช่างมันใกล้ตายแล้วเหลือแค่สแปมสแปม โอเค กูกูเลือกไปรถได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย ลัคกี้สัสๆ อะไรอย่างที่เราไว้ตัวสุดท้ายที่กูเจอมันคือโฟเซ่นั่นจะเป็นโฟเซ่ร่างสุดยอดเลยเออ เออเออ เออเออ เออเออเออเอ้ยอย่าไอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เออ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 ไอ้ใจได้คือตีแรงแท้ไอ้ เออเออ Cock up motherfucker จะหลบอะไรฮะเออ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  อะไรถอยเหลือเวลาหกสิบวิเอ้ยกูกดเดินไปตี เออเลยกูจะเอาชนะมันได้แล้วเออเฮ้อ ถ้าเดฟกู ถ้าเล่นแบบใช้ปืนปกติกูเอาชนะได้อยู่แล้วแต่กูไม่มีปืนเพราะงั้นกูเอาชนะไม่ได้ไม่สิกูมีปืนแต่กูไม่มีลูกไม่กูมีทั้งปืนทั้งลูกแต่กูใช้ไม่ได้เพราะ talent อะไรกูแพ้อยู่ดี อะไรเหมือนเดิมครับ พลัง ของเครื่อง พี เอส พี กูมีเหรียญไม่จำกัดและกูจะใช้มันเรื่อยๆจนกว่าคลิปกูจะจบ มา มาเออเออ เออ ถอยเออไม่ได้แล้วก็ต่อยเร็วเกิน อืมเออเออ เออ กูเกลียดมึงโฟเซ่ กูเกลียดมึง เออ ไปล็อกอิน เขาก็ อ้าวเฮ้ย อ่าชิบหายแล้ว อะไร ยาอันตีกูยาอันตีกูมึงตีกูได้แต่ยาอันตีกูยาตีกูมึงตีกูได้มึงตีกูได้แต่ยาอันตีกูตีกูได้แต่ยาอันตีกูเออเออเออแค่นั้นพอแค่นี้พอโอเค เออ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 อ่า เอาเลยกูขอชนะมึงสักรอบ สักรอบ สักรอบนะสักรอบนะ โอ้ชิต เอ้ยอืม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  เออเอยลบ เออเออเหอะ เออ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  กูก็เออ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 อย่างนั้นแหละเออเออเออ คล็อกเอาท์ อ่า เออเออจบสักทีแม่งเอ้ย กูตายกูตาย อะไรในสุดเกมชิ้นนี้มันก็จบสักที ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะครับ ควรเติมกระสุนก่อนกินข้าวเช้า